สวัสดีครับช่องโชคดีมีช่างนะครับ วันนี้พอดีมีเลื่อยนะครับ มีเลื่อย สามพันแปดร้อย และ ห้าพันสองร้อย นะครับ สามพันแปดร้อย สามตัว ห้าพันสองร้อย สองตัวนะครับ เอามาลงขายให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้เป็นมือสองนะครับ พอดีอาทิตย์นี้ให้ ให้พนักงานเก็บ ของเก่านะครับเขามาเคลียร์ร้านให้นะครับ ผมเลยหยิบมาสี่ตัวนะครับ ที่มันอยู่ในสภาพอย่างพอใช้ได้อยู่นะครับ แล้วก็เอามาให้ช่างที่ร้านบิวให้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะขายให้ เราจะเอามาลงขายนะครับ ได้มาสี่ตัวนะครับ นอกนั้นก็ขายเป็นเศษเหล็กหมดนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะให้ช่างบิวให้นะครับ ดูว่าเราเอามาทำอะไรบ้างนะครับ เราไม่ได้จับมาขายเลยครับ ขั้นแรกเลยก็คือตรวจเช็คคาบูล้างเปลี่ยนผ้าปั๊มอะไรให้เรียบร้อยนะครับสำหรับเลื่อยสี่ตัวนี้นะครับ มันก็จะทำมาประมาณนี้ครับ คือล้างคาบูนะครับ ทุกตัวเราจะทำอย่างนี้หมดเลยนะครับ แล้วก็เอามาถอดล้างทำความสะอาดนะครับ ก่อนที่จะส่งขายให้ลูกค้านะครับ คือเราไม่ได้จับมาแล้วก็มาล้างแค่ภายนอกแล้วก็ขายเลยนะครับ เราไม่ทำอย่างนั้นครับ เพราะว่าเดี๋ยวปัญหามันจะไม่จบนะครับ หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ เพราะเราจะขายก็คือขายเพื่อให้เอาไปใช้นะครับ ไม่ได้ขายเพื่อให้ไปซ่อมนะครับ ก็จะมีชุดใส่น้ำมันนะครับหนึ่งชุดนะครับ ที่เราจะเปลี่ยนให้ลูกค้าไปตัวนี้ของ สามพันแปดร้อย นะครับ แล้วพวกประเกนลูกปืนข้อ แล้วก็ซีลข้อเหวี่ยงอะไรพวกนี้ครับ เราจะเปลี่ยนให้หมดเลยนะครับ ก็คือเราจะถอดออกมาล้างให้หมดเลยครับ ก็คือถอดเช็คให้ลูกค้าหมดเลย ก็คือซื้อไปแล้วก็คือใช้ได้เลยครับ ไม่ ไม่ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับว่าซื้อไปแล้วต้องเอาไปซ่อมต้องเอาไป มันจะใช้ได้ไหมอะไรเงี้ยนะครับ ก็คือมันน่ะเหมือนของใหม่แหละครับ แต่ว่าเป็นของที่เคยใช้แล้ว แต่เราเอามา เช็คสภาพมาตรวจสภาพให้หมดแล้วครับ พวกซีลข้อเหวี่ยงเงี้ยเราก็เปลี่ยนให้พวกประเกนพวกไอ้น้ำมันเลี้ยงโซ่ พวก ชุดสีอะไรเงี้ยเราก็ล้างให้หมดนะครับนี่ครับคือขั้นตอนการทำสี่ตัวครับเราจะทำงี้หมดเลยครับ ลูกแหวนตัวนี้อาจจะไม่ตรงรุ่นนะครับ แต่ว่าเราจะทำในลักษณะนี้คือขัด แล้วก็ขูดแบบเขม่าออกครับ เสื้อสูบเราจะต้องไม่มีรอยนะครับ หรือว่าลอกนะครับ ถ้าเกิดว่ารอยเป็นรอยหรือลอกแบบนี้เราทิ้งเลยนะครับ ก็ไปขายเป็นเศษเหล็กนะครับ เราจะไม่เอาไปใส่ให้ลูกค้า แล้วก็พอลูกค้าเอาไปใช้แล้วมันใช้ไม่ได้นะครับ ก็คือทุกตัวสามารถถอดออกดูได้ครับ ถ้าถ้าไม่มั่นใจนะครับ ถอดดูได้เลยว่าเสื้อลูกไอ้สวยไหม แล้วก็มีปัญหาตรงไหนหรือเปล่านะครับนี่เราจะติดให้ดูเลยครับทีละตัวครับ ตัวนี้สีเขียวนะครับ แล้วก็เป็น สามพันแปดร้อย ตัวนี้ ห้าพันสองร้อย ครับ มีหลุดมาตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ อีกสองตัวก็จะเป็น สามพันแปดร้อย เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ตัวนี้ก็ สามพันแปดร้อย นะครับ นี่ครับ โอเคนะครับ ลองติดให้ดูครับ ติดง่ายครับ แล้วก็น้ำมันเลี้ยงโซ่อะไรเงี้ยเช็คให้หมดแล้วครับ ไม่มีรั่วนะครับ วิ่งออกทุกตัวนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเปล่านะครับ ถ้าลูกค้าสนใจก็ลองสอบถามได้นะครับ ตัวนี้ผมขายให้ตัวละเก้าร้อยนะครับ ต่อรองได้ครับ แต่ว่าไม่ลดนะครับ เก้าร้อย รวมส่งนะครับ ก็คือจะมีแค่ตัวเครื่องนะครับ ถ้าเพิ่มโซ่กับบาร์ก็เพิ่มอีกสามร้อยนะครับ จะเป็นโซ่เกรด A นะครับ เป็นงานก๊อปนะครับ ก็แต่ว่าเป็นโซ่เกรด ดีครับ บาร์ก็เป็นบาร์หัวจักรธรรมดานะครับ ยังไงก็ถ้าสนใจก็ลองสอบถามเข้ามาได้นะครับ